ข้าวหอมพาชิล ชิวๆเหมือนข้าวหอมพาชิลเลยค่ะ ข้าวหอมพาชิล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอมพาชิลค่ะ วันนี้นะคะหอมอยู่ที่ดูบัวคาเฟ่ค่ะ เย้
นี่
ตรงนี้ อะไรนะป้อน ไก่อะไรนะคะ
แต่อะไรไม่รู้ค่ะ
ไก่ชิวอี้ ซื้อย่าก่อน20 บาท
เยย่า 20 บาทอีเซล
แล้วถ้าเราไม่มีเศษตังค์ทำไงต้องไปแลกก่อนเหรอ
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาให้ย่าน้องควายนะคะกำไร20นะใส่เลย ห้ามโกงนะคะ ต้องทำตามกฎนะ
อาหารน้องควาย
โอ้โหใหญ่กว่าหน้าโอ้โห
<laughs>
ใหญ่มาก
ไปลองดู
เฮ้ยหนูกลัว
ลองดู
มันมีป้ายควาย
ลองดูว่า
เห็นอะไรเมื่อกี้เห็นอะไรโฟเหรอเมื่อกี้เห็นจิมมี่
<laughs> จิมิน้องควายเหรอ
โอ้
<laughs> ข้าวหอมแอบกลัวนิดนึง
ไม่ดึงกำนึงออกให้หน่อยได้ไหมคะเนี่ย
เออระวังหญ้าบาดนะคะ ลองดู
ดึงออกให้หน่อยค่ะอันนึงมันต้องดึงอันนี้ตัวเล็กแล้วต้องให้นอนโอ้โห
อันนี้น้องลูกควาย
โด
แม่ควายพ่อควาย
นแม่แอนโด
ไหนคะ
อุนจิ
อุ่นจิควาย
อันเจ นะคะ
อ่ะค่ะ ป้อนสักทีค่ะ น้องรอค่ะ
อยากกินแน่ อยากกินด้วยเลย
กินไหมไม่เออกินอยู่นะ ตัวนี้บ้าง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่นะคะเขามัดเชือกไว้อุ้ยทำไมลิ้นน้องเป็นอย่างนั้นแบบน้องไอ้นี่เข้าเนี่ย มีตัวไหนอีกบ้าง ใครอยากกินตามมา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  นี่นะคะไม่ได้ใส่เสื้อแดงไม่งั้นนะคะ น้องควายแบบโอ้โห ไม่รอดนะคะ
ไม่รอดคืออะไรคะ ถ้าเราใส่เสื้อแดงคือควายจะชนหนู
วิ่งหนี วิ่งหนีสิคะจะรออะไร น่าเดี๋ยวไปให้ตัวนู้นกัน รอสิถ้าอยากได้มามามาตามมาตาม
ข้าวหอมเดี๋ยวเขาชนหนูอย่าเดินไปค่ะ ให้แค่ตรงนี้พอค่ะ หนูก็ป้อนป้อนป้อนแล้วก็ไปลูก
อุ้ยน้องตัวนี้ยังไม่ได้เลยโอ้โหฟันเหลืองทำไมหนูฟันเหลืองจังลูกอุ้ยอันนี้ ว้า
สงสัยน้องจะเกิดวันจันทร์
เหลืองจังเนาะน้อง ตัวนั้นน่ะเหลืองมากอ่ะตัวดำอ่ะเหลืองมากแม่เห็นไหม เห็นไอ้ตัวดำไหมแม่
ใช่ลูก
เหลืองมากเนี่ยไอ้ตัวดำอ่ะ
ไหน ใช่
ฮะ อย่าทำพี่นะน้อง เหมือนมาสไรเดอร์เลยอะ
กินท่าทางอร่อยค่ะ
อยากได้อุ้ยมันยาวมากเลย
อย่าแกล้งน้อง
อยากแกงน้อง อยากกินน้องอยากกินน้อง เออสูงนะสูงนะ
อย่าแกล้งน้อง ให้น้องกินได้แล้ว
พี่ให้ต่ำๆไปดูมาไหม
เป็นไงบ้างคะ ความรู้สึกวันนี้ที่คุณได้ป้อนอาหารน้องควายอะค่ะ
คือรู้สึกดีนะคะ แต่ว่าพอเห็นอุนจิน้องอยู่ตรงนู้น
<laughs> ไปดีกว่าใช่ไหมคะ
ตรงนู้นก็มีนะคะ อุนจิเยอะมากแต่ของที่เยอะที่สุดก็คือข้างหลังสุดนี่นะคะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราจะไปป้อนอาหารอะไรต่อคะมีอะไรบ้าง
กระต่ายค่ะ
โอเค
นี่เดี๋ยวล้างมือก่อน
อ๋อมีที่ล้างมือด้วย อุ้ย เบาได้เบาค่ะ
เอาได้
ล้างค่ะ
ตกใจค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราจับน้องควายมานะคะมันสกปรกเนาะไม่รู้แบคทีเรีย คนคะตามหามานานมากเลยค่ะในที่สุดก็เจอกระต่ายแล้วไปดูกันเลย แครอท
หยิบเลยลูก
เงินค่ะเงิน20 บาท
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพ่อแม่หยอดให้เอาหนูเอาเลย
เอาอันนี้ เยอะๆอันไหน อันนี้น้องเชื่องแบบไม่วิ่งไปไหนเหมือนม้าเหมือนควายเลยอะน้องแบบอยู่นิ่งๆชอบมากเลย
ชอบไหมหอม เฮ้ยทำไมมันเชื่องจังอะ
น้องน่ารักมาก
เชื่องมากเลย น่ารัก
น่ารักมากเลย กระต่าย น่ารักมากเลยอะ
เห็นไหมตรงเนี้ย
เห็นไหม
เฮ้ยน่ารัก
เคี้ยวอยู่น้องเคี้ยวอยู่ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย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 
มีหลายตัวที่สุดแล้วเพราะว่าน้องตัวเล็กอะ น่ารักทุกตัวเลยโอ้ น้องอิ่มกันหมดแล้วอะเพราะว่าคนมาป้อนก่อนเราแล้วอะ
ตามตามเร็ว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  ได้ไหมได้ไหม เขากินปะ
น้
กินไหม
องทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เขาไม่กิน ไม่เป็นไรไปตัวใหม่
ตัวนี้กิน
ไหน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 
เนี่ยน้องกัดเลย
อี
กัดเลย ตัวนี้สงสัยจะหิว
เคี้ยวเร็วๆ
คือทุกคนเราจะไปให้อาหารมาจะมีมาแคะแล้วก็มาตัวใหญ่เดี๋ยวเราไปดูกันไปกันเลย
ต้องไปซื้ออาหารตรงไหนลูก
นี่ค่ะ
แต่ว่าน่าจะหมดนะเพราะว่าไหนตรงนั้นหมดแล้วมั้งอ๋อรู้แล้ว โอเค หนูไปหยิบมาเลยป้าเดี๋ยวพ่อหย่อนให้ทีหลังป้าไปหยิบมาเลย ไปหยิบมาเลยลูกวิ่งไปเอามาเลย
20 บาทเหมือนเดิม
เดี๋ยวพ่อหย่อนให้เดี๋ยวพ่อหย่อนให้ ระวังมันงับนะลูกอย่าไปใกล้มาก นี่คือตัวใหญ่นี่คือตัวใหญ่
ไม่ไหวกับตัวใหญ่
ตรงนี้มีที่ ปลาตุ๊กตาเกมปลาโป่งด้วย
ก็มีโยนห่วงด้วยค่ะมีโยนห่วง
ใช่
เพื่อนๆคะที่นี่เป็นพื้นที่ธรรมชาติมีพื้นที่มากกว่า50 ไร่เลยนะคะทุกคน
นี่ไงลูกให้อาหารน้องแพะ20 บาท ให้ไหมคะ
อีกแล้วเหรอคะ
ลองไหมหรือว่าดู
แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าแน่เลยอ่ะ
น้องน่าจะหิว ไหนดูหน้าน้องชัดๆสิลูก
เหม็นมากเลยอ่ะ
<laughs> น้องแพ้ หิวเหรอลูก
อยากรู้ว่านะ
หิวไหมครับ
แม่คะน้องกินอะไรคะ
น่าจะเป็นนมหรือเปล่าคะ ลองไปดูสิ ให้อาหารน้องแพะ20 บาท
อุ๊ยไม่ใช่ค่ะมัน
เป็นหญ้าค่ะ ลองไหมคะลองให้ไหม
ลอง 20 บาท
โอเค
เงินค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ไปแล้วโอ้หนัก
อ๋อน้องแพะกินกระถิน ก้านใหญ่มาก
โอ้ยหนักโอ้ยหนักหนัก
แม่ช่วยไหม
หนักมาก
อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอย่าน้อง
ถือค่ะลูก อุ้ยแย่งกันใหญ่เลย
น้องแม่แอนเขาให้แกะทีละมัดหรือเปล่าแม่
ก็ให้อย่างนี้แหละลูกน้องก็จะได้กิน
ไม่ หนูขอแกะเดียว
แกะให้น้อง
แม่
ไหวไหมเนี่ย
แกะให้หน่อย สงสัยห้องหิวจัดอะ
โอ้แย่งกันใหญ่เลยลูก
อ๋อแกะอยู่ข้างในนู้น แกะอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อ อันนี้แพ้แกะอยู่ทางนู้น
ใช่แกะอยู่ข้างใน
อ๋อ อ่ะ ให้น้องกินเลยลูก
แสดงว่าเขาไม่ได้ให้แกะเขาให้แค่แพะแน่เลยเพราะแกะน้องอาจจะแบบ
ใช่
ยังอ่อนๆอยู่เนาะ แพะก็อยู่ข้างในด้วยอ๋อหิวจัดสงสัยไม่มีคนมาให้ ดูทรงแล้วเนี่ยอ๋อ
ตอนนี้น้องข้าวหอมหิวแล้ว
ตอนนี้นะคะทุกคนน้องหอมเนี่ยหิวมากเลยนะคะทุกคนน้องหอมจะไปซื้อโตเกียวกินกันนะคะไส้หวาน
ป้าไปเลย ที่นี่น่ามาเที่ยวมากเลยเนาะลูกเนาะเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแบบเวลาว่างๆเราก็มาเที่ยวกับครอบครัว
แต่ว่า มันปิดวันจันทร์นั่นเอง
อ้าวปิดวันจันทร์วันเดียวเนาะ ข้าวหอมจะกินขนมโตเกียวเนาะกินไส้อะไรสั่งเลยค่ะลูก
เอาไส้ไข่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุย ขายของ
เอาไส้หวานดีกว่าค่ะไส้หวาน ไส้หวาน
ไส้หวานกี่ชิ้นน่ะลูก
เอาประมาณ4 ชิ้นก็ได้
หลังจากที่ไปซื้อขนมโตเกียวมาแล้วก็ ไปให้อาหาร
แพะ
แพะ <laughs>
แกะ
ตอนนี้แพะหิวแล้วคนก็
หิว
<laughs> อร่อยไหมลูก
อร่อยอ่ะกรอบมากเลยค่ะ อร่อยมากชอบกินไส้หวานมาก อร่อยมากเลยอ่ะ
โชว์ไหม ไส้เยอะ
นี่ดู ว้าว
เดี๋ยวเราจะไปขี่เรือเป็ดกันนะคะ
ขี่ฟรีแล้วเราอยากจะจ่ายแล้วก็หยอดใส่ตรงนี้
แต่ถ้าเราไม่อยากจ่าย
ก็ แล้วแต่เราไงลูกก็ช่วยเป็นค่าน้ำค่าไฟไงลูก ก็หยอดตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวรอคิวรอคิว ไปฝั่งนู้นลูก ไปฝั่งนู้นนะ
พ่อขึ้นไหม
ขึ้นสิลูก
อันนี้มันเป็นแบบเกียร์แบบนี้
โอเคงั้นพ่ออยู่ฝั่งโน้นพ่ออยู่ฝั่งโน้น
นั่งดีๆนะลูก
งั้นขึ้นมาก่อนงั้นขึ้นมาก่อน ถ้ากลัวก็ไม่ต้องขี่
พ่อต้องจริงๆพ่อต้องขึ้นก่อน โอเค อันนี้น้องข้าวหอมขึ้นแป๊บนึงเดี๋ยวตกน้ำ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่เนี่ยดึงตรงนี้ไว้ก่อน
โอเค
โอเค
มันปั่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพ่อก่อน
ขอบคุณค่ะ
ระวังหนีบมือนะ ถ้ากลัวไม่ขึ้นเอาไหม งั้นเปลี่ยนใจได้นะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนมานั่งเลยลูก
ค่อยๆนะ
ไป
Meanwhile.
ขอบคุณมากครับพี่
A few moments later.
คุณเขากลัวหรือเปล่า
เอาไม่เป็นไรงั้นปั่นครับ ไม่ไปนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแม่เขาไม่ไป
ไม่ไปก็มา
ไม่ไปก็มาเอาแค่นี้พอ
ตอนเด็กๆก็เคยปั่น นั่งนิ่งๆเดี๋ยวตกน้ำนิ่งๆเดี๋ยวพ่อเขาปั่นเขามา
เดินหน้าเดิน ปัดตัวนู้นเดินหน้าขึ้นมา
เอาแค่นี้ก็ได้อะ ตัว
แต่หนูก็อยากนั่งนะ
ไม่เอาลูกไม่เอาจบแล้วลูกพอแล้วพอแล้วขึ้นไป เกรงใจคุณพี่ขอบคุณมากครับพี่ ไปลูกไป
กลัวกลัว
ตอนมองอยู่บอกถ้าปั่นไม่ได้ขอบคุณนะพี่
เฟลเลย
เดี๋ยวเราไปดูดอกซากุระเมืองไทยกัน ตามมาค่ะ
สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะน้องข้าวหอมมาเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะแม่ ได้ทั้งขี่เรือค่ะ แต่ว่าน้องข้าวหอมกลัวและที่
กลัวใช่ไหมคะ ที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ เพื่อนๆเป็นคาเฟ่เชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ มีกิจกรรมมากมายนะคะ ให้ครอบครัวให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยได้มาเที่ยวกันนะคะ
และที่สำคัญนะคะ มีให้อาหารสัตว์ต่างๆด้วยค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
มีแพะนะคะ มีนกเอ้ยไม่มี แพะ
<laughs>
มีม้า
ไก่
นะคะ มีไก่ มีกระต่ายนะคะ ประมาณมีเยอะนะคะ แล้วก็มีควายด้วยเห็น
ใช่ เข้าฟรีนะเพื่อนๆ แต่ว่าจะเป็นจุดเป็น tip box นะคะ tip box ละ 20 บาทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
และน้องข้าวหอมก็เห็นวัวด้วยนะคะ ชอบแกะ
ไม่ใช่วัวลูกเป็นควาย
เพื่อนๆคะบอกได้เลยนะคะว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมหลายๆอย่างมากเลยค่ะ เช่นทั้งปั่นจักรยานนะคะ ถีบเรือแล้วก็ใช่
เรือถีบ แต่จะมี tip box อยู่ตรงเป็นจุดๆใครที่อยากจะให้เป็นเงินก็สามารถไปหยอดที่ tip box ได้เลย
เดี๋ยว
แต่ว่าตรงให้อาหารสัตว์เนี่ยค่ะ ก็เวลาจะเอาอาหารไปก็ใส่ลงไปนะ
กี่บาท
ใช่ตรงนั้นก็ต้องให้
คะประมาณ 20อะค่ะ
20 บาท
20 ทุกอันเลย
ใช่แล้วก็หยิบอาหารไปให้ได้เลย
จุด
ใช่ในนี้ก็จะมีของขายขนม
มีว่าวด้วย
น้ำ เออมีว่าวจุฬาด้วยใช่ไหม
มีขายว่าวด้วยก็คือสามารถเอาว่าวมาเล่นได้นะเพื่อนๆอากาศเมืองอากาศร้อนแต่ว่าที่เนี่ยเย็นมากเพราะว่า
ลมเย็นมาก
ลมเย็นมากบรรยากาศดีมากเหมาะสำหรับแบบมาแบบคู่รักครอบครัวเพื่อนอะไรเงี้ยเหมาะมากๆเลยเนาะวันหยุดก็พากันมาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มาชมดอกบัวชมบรรยากาศมาปั่นเรือถีบมาให้อาหารปลามีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะแล้วก็ มีอาหารขายเนาะเป็นจุดของฝากอาหารคาเฟ
อย่างเช่นตัวเกียวแล้วก็น้ำอันนี้ที่เราซื้อกันนะคะ
่ ใช่ มีร้านอาหารเยอะด้วย
สนุกสนานมากๆเลยค่ะ มีให้ป้อนอาหารสัตว์ มีให้ทำกิจกรรมหลายๆอย่าง ปั่นจักรยานหรือว่าถีบเรือ เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับดูบัวคาเฟ่ สนุกกันไหมคะ แล้วชอบกันไหมที่นี่เนี่ย มีกิจกรรมให้ทำหลายๆอย่างเลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ดูบัวคาเฟ่
เอาใหม่ คาเฟ่คาเฟ่ดูบัวคาเฟ่
ดูบัวคา
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับดูบัวคาเฟ่ สนุกกันไหมคะแล้วชอบกันไหมที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมให้ทำหลายๆอย่างเลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ข้าวหอมพาชิล